เกมการขันแล้วก็ อาจารย์นรินทร์ขนานใต้ครับเป่าเริ่มเกมการขันครับในครึ่งเวลาแรกครับ Nakhonsi United ครับตัวซ้ายมีตัวเติมมาครับเอาเลยอดิเทพชัยเสนเข้าขวา เปิดไปแล้วฟิลสันลูกนี้ โอ้โห เหลือเชื่อครับแม่ไม่เป็นประตูครับแม่จังหวะนี้ Nakhonsi United ครับจังหวะบุกมาแม่แม่มีเสียวๆเลยครับเอาเลยครับยังครองเกมบุกต่อ เบิ้ลมาทางขวาสวยมีชิงกันสวยครับเอาเลยครับเป็นจังหวะบุก ยกข้ามครอสแล้วพิทักษ์อับดุลรามันมงลูกนี้สบายครับได้ดี กลับมาฟิตอีกครั้งครับเอาเลยครับมาดูกัน วันนี้ใจแสนยก อดิศักดิ์เสนเบียดซ้ายต้องใส่แล้วครับจังหวะนี้ด้านในชาร์จไม่ทันครับฟิโลซัน อาจารย์นครินทร์เป่าเลยครับยกมือณัฐพล แล้วโอ้โหปั๊มได้ไหม ไม่มีปัญหาครับจังหวะนี้ Nakhonsi United ครับขึ้นนำไปก่อนครับจากการยิงของ หมายเลขแปดสิบเก้าครับวานิชใจแสน
ณฤพลนะครับได้ปั่นฟรีคิกครับ ปั่นมาประตูเซฟออกมาครับแล้วก็เจ้าเจ๋งครับ tap in เข้าไปง่ายๆครับไม่มีสัญญาณธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสิน ใสสะอาดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ Nakhonsi United ขึ้นนำยาลอซิตี้แล้วครับ
เป็นนครศรีครับเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อนครับพยายามจะดึงดึงดันดันกันอยู่ครับพิทักษ์อับดุลรามันครอสบอลยกตัวว่างด้านหลังไม่มีครับโมงออกมาก่อนเล็งไปที่เดียโก้เดียโก้ ตอนนี้สี่ต่อสามเติมมาเลยครับตอนนี้แล้วขวาใส่โอ้โหบอลออกไปครับจังหวะนี้ มาลุ้นจังหวะนี้ครับในช่วงท้ายกับลูกคอนเนอร์ครับ นพศักดิ์นุ่นศรี ซ้ายถือว่าเปิดแม่นเลยทีเดียวครับเอาละครับเปิดมาด้านใน ซ้ายขวามีครับจ่ายมาที่เอาเลยครับเจ้าเดฟครับ อดิเทพชัยศรีนันท์โยกเข้าซ้ายนี่ครับจังหวะสุดท้ายยังทำได้ดีครับ สรยาขวา ด้านหลัง ชิงโมงได้ครับในจังหวะสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ครับแบ็คขวาสวยมีมาดูจังหวะนี้ครับณัฐพลภูมิมาศครับยกมือขึ้นชูสองหัวแล้วก็เปิดไปบอลชันแลบชันแลบแล้วเอาเกือบมาครับจังหวะนี้แล้วก็สิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับเป็นฝั่ง Nakhonsi United ครับเจ้าบ้านครับขึ้นนำยาลอซิตี้ไปก่อนครับหนึ่งประตูศูนย์จากการยิงของเจ้าเจ๋งครับวานิชใจแสนเอาละครับเริ่มต้นเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับจ่ายบอลลึกจะได้สวนฟิลสันเข้าซ้ายครอสด้านหลังแล้วต้องโมงมาก่อนอดิเทพอดิเทพหมายหลายคนสี่ห้าคนนะครับด้านหลังครอสแล้ว ลูกนี้โมงไม่ได้ครับ พยายามที่จะเล่นเร็วเหมือนกันครับเสียบอลยกข้ามมา สวยมีโรมานโหม่งแล้ว เกือบไปแม่อดิศักดิ์เสียนสมเอียด มีฟิลสันเติมมาอยู่ครับจ่ายยัดมาที่ฟิลสันฟิลสันดวลครับจังหวะที่เข้าขวาใส่บอลแล้วเอ้าเด้งเกือบไปครับแม่ เข้าขวาไม่ได้โล่งเลยครับทางขวา พิทักษ์อับดุลรามันครอสบอลฉลับฉลับ ได้มงบอลออกครับจังหวะนี้บอลลูกทองน้ำแก้ว โดนบีบครับดึงบอลหลบจังหวะนี้จ่ายมาสวยครับณัฐภูมิมายาทางขวามีตัวเติม กิติกรครอสไปแล้วแม่มันเจ้าเจมไม่ได้ เดียโก้ พยายามพาบอลไปครับแม่มีฟิลสันเติมมาเมื่อสักครู่นี้ครับโดนเตะแล้วก็ยิงโอ้โหเข้าซ้ายได้ไปลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ Nakhonsiunited เดียโก้ครับ เอาเลยครับมาดูฟิลสันครอสบอลด้านหลังสงกรานต์โมงแล้ว เปลี่ยนแกนมาเลยครับ ยังมีความเร็วครับมีโอ้โหนี่กระชากเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้
โอ้ลูกนี้กิติกรเขตธาราใช่ไหมครับน้องแฝดของเรา
ครับ แฝดน่าจะจุกครับจังหวะลงนี่มาดูภาพช้าครับ
น่าจะจุครับลูกนี้มาด้วยความเร็วครับมาด้วยความเร็ว
จังหวะกระชากมานี่ครับอีกหนึ่งจังหวะ นิดเดียวครับเพราะว่ามาด้วยความเร็วโดนสะกิดนิดเดียวก็เสียหลักเลยครับ ก็ไหวครับ ลูกนี้ ยืนอยู่ที่บอล ฟิลสัน ยกด้านหลังครับ สงกรานต์มงด้านมา สวยเมียบอลลงสวย เล็งคลอสบอลไปติดครับแหมณัฐภูมิมายาเอาเลยครับนาทีบาปน่ากลัวครับเปิดมาไปออกไปก่อนเลยครับแหมไกลๆ บอลไปด้านหน้าครับฟิลสัน ฟิลสันได้บอล มาแล้วครับเจ้าเจมเดินหน้ามาฟิลสันจ่ายมาวสันต์วสันต์เข้าซ้ายใส่บอลโอ้โห สายใส่โอ้โหนี่ครับ มีโอกาสเหมือนกันครับโอ้โหนี่ครับกะว่าจะชิปเนี่ยบอลมันเบาไปหน่อยครับนี่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ สวนกลับมานี่มีลุ้นเลยทีเดียวครับแม่เกือบไปแล้วครับแม่เจ้าบ้านโอ้โหหัวจิตหัวใจตอนนี้นี่
โอ้
โอ้โหเอากระแทกเดี๋ยวต้องไปดูเลยครับ เอาเลยครับณัฐภูมิมายา เล็งยิงติดเดียโก้เรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับเดียโก้ลูกนี้ กลายเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับนำไปสองประตูศูนย์ เอาจนได้ครับจังหวะนี้
เอาจนได้ครับผม แม่ถือว่าเป็นลูกเนี่ยเดี๋ยวดูจากภาพช้าครับ ณัฐภูมิ
ต้องชมณัฐภูมิมายาครับ
ณัฐภูมิมายาครับ
ในจังหวะนี้ครับบุกมาบอลทะลักเข้าเท้าของเดียโก้แปรด้วยเท้าซ้ายครับแหมไม่มีปัญหาสองประตูศูนย์ครับ Nakhonsiunited ขึ้นนำ
ถือเป็นการปลดล็อกจากที่ไม่ยิงในลีกมาเป็นระยะเวลานานของเดียโก้โอลิเวล่าครับ จะอาจจะเราอาจจะพูดว่าเป็นลูกปิดกล่องได้เลยนะครับลูกนี้ครับ
น่าจะปิดเกมแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น Nakhonsiunited ครับเจ้าบ้านครับเอาชนะ ยาลอซิตี้ไป สองประตูศูนย์ครับเอาเลยครับวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านครับทั้งแฟนบอลของ Nakhonsiunited เองนะครับแล้วก็แฟนบอลของยาลอซิตี้ครับในการรับชมวันนี้ผมผู้บรรยายครับเอกพงศ์สวนพงศ์แล้วแล้วก็คุณวิวพันธนียะครับต้องขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ